สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับสมบัติความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมนะคะโดยรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบฉากด้านด้านนะคะความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้านนี้จะไม่ค่อยเป็นที่นิยมใช้หรือว่าทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาจะเน้นในการพิสูจน์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปนั่นเองค่ะโดยนิยามนะคะเขากล่าวไว้ว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีความสัมพันธ์กันแบบฉากด้านด้านนะคะ กล่าวคือมีด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่ากันและมีด้านอื่นอีกด้านหนึ่งยาวเท่ากันรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะเท่ากันทุกประการค่ะตัวอย่างนะคะเขากําหนดให้สามเหลี่ยม ABC นะคะแล้วก็สามเหลี่ยม DEF นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากโดยมีมุมของ BAC และก็มุมของ EDF เท่ากับ90องศาและด้านของ B C เท่ากับด้านของ E F นะคะแล้วก็ด้านของ A C เท่ากับด้านของ D F นั่นเองค่ะต้องการพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยมเราต้องการพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม A B C นะคะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยมของ D E F ค่ะขั้นแรกนะคะเราก็มาทำการพิสูจน์โดยการ ให้เราต่อส่วนของเส้นตรง ED นะคะออกมาทางด้าน D ค่ะที่จุด G นะคะเราโดยเราจะทำให้ด้านของ DG นะคะเท่ากับด้านของ AB ค่ะแล้วให้เราทำการลากส่วนของเส้นตรง GF นะคะค่ะเนื่องจาก AC นะคะเท่ากับ DF df นะคะซึ่งตรงนี้เราได้มาจากการที่โจทย์เขากำหนดให้นะคะแล้วก็ ab นะคะเท่ากับ ab A, เท่ากับ dg นะคะซึ่งมาจากการสร้างของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามุมของ bac จะเท่ากับ90องศาซึ่งตรงนี้เขากำหนดมาให้นะคะ ต่อมาเราก็จะเป็นของ GDF ก็จะเท่ากับ90องศาเหมือนกันนะคะเพราะว่ามุมของ EDF นะคะเท่ากับ90องศาแล้วก็มุมของ EDG นะคะเป็นมุมตรงซึ่ง90องศาบวกกับ90องศาก็จะเป็น180องศาก็จะเป็นมุมตรงนะคะตรงนี้ D, มุมของ GDF ก็เลยจะได้90องศาเช่นเดียวกัน,นะคะ่ะ ต่อนะคะเราก็จะได้มุมของ BAC เท่ากับมุมของ GDF ซึ่งเป็นสมบัติการเท่ากันนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม ABC เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยมของ DGF แบบด้านมุมด้านค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า ด้านของ BC นะคะเท่ากับด้านของ GF ค่ะซึ่งด้านคู่ที่สมนกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะคะคือเขาจะยาวเท่ากันค่ะเนื่องจากนะคะ BF เท่ากับ EF มาจากโจทย์ที่เขากำหนดให้นะคะเพราะฉะนั้นดังนั้นเราจะได้ว่า GF นะคะก็จะเท่ากับ EF เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่ามาจากสมบัติการเท่ากันนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะได้มุมของ F E D แล้วก็มุมของ F D E นี้นะคะจะเท่ากันกับมุมของ F G D เพราะว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีด้านยาวเท่ากัน2ด้านนะคะแล้วมุมที่อยู่ตรงข้ามกับด้านคู่ที่ยาวเท่ากันมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะเนื่องจาก F ED, DE ตรงนี้นะคะเท่ากับ90องศามาจากการที่โจทย์เขากำหนดให้เราก็จะได้ว่า FDE เท่ากับ FDE เพราะว่าสมบัติการเท่ากันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ DF นะคะจะเท่ากันกับ DF ค่ะเพราะว่า ขออภัยนะคะตรงนี้เราจะเขียนผิดนิดนึงนะคะเราจะต้องเขียนเป็นส่วนของเส้นตรง DF นะคะที่ DF เท่ากับ DF เพราะว่าส่วนของเส้นตรง DF นั้นนะคะเป็นด้านร่วมของรูปสามเหลี่ยม2รูปนั่นเองค่ะก็คือรูปสามเหลี่ยมของ FDG แล้วก็รูปสามเหลี่ยมของ FDE นะคะดังนั้นนะคะรูปสามเหลี่ยมของ DGF จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยมของ D,F,E แบบมุมมุมด้านนั่นเองนะคะเนื่องจากนะคะรูปสามเหลี่ยม ABC นะคะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยมของ D,G,F ที่มาจากการพิสูจน์ของเราข้างต้นนี้นะคะดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม A,B,C เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยมของ D,E,F ด้วยสมบัติความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ